สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ วันนี้แนนมีเมนู egg tart มาฝาก แต่ว่า egg tart ของเรามันมันจะพิเศษตรงที่วันนี้มันจะเป็นรสโกโก้ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำ egg tart โกโก้กันค่ะ ค่ะวัตถุดิบในการทำ egg tart โกโก้นะคะ เริ่มด้วยนี่เลย อันนี้เป็นแป้งทาร์ตสำเร็จรูปนะคะ ที่แนนเอามา ใครจะทำเองก็ได้นะคะ ที่พี่โป้งเคยสอนไว้ค่ะ เข้ามาดูในที่เว็บของเราได้ที่ foodtravel dot tv ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นครีมค่ะ ครีมเนี่ยเราใช้เป็นวิปปิ้งครีมที่มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็ได้ค่ะ หาซื้อได้ง่ายๆ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เขียนว่าวิปปิ้งครีมหรือว่าครีมทำอาหารอย่างเงี้ยได้หมด อันนี้นมรสจืดค่ะ นี่ น้ำตาลทรายค่ะ ผงโกโก้ค่ะ ไข่แดงค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot tv ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทำกันค่ะค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำ egg tart โกโก้กันเลยนะคะ อันนี้แนนก็เอานมแล้วก็ครีมลงไปใส่ในหม้อแล้วก็ต้มให้แค่พออุ่นๆพอนะคะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ผงโกโก้ค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้เราจะเอาไม่ร้อนมากนะคะ เอาแค่พออุ่นพอนะ ขอย้ำแค่พออุ่น อุ่นๆ จับแล้วแบบน้ำตาลละลาย ผงโกโก้ละลายเข้ากับนมแค่นั้นเองก็พอค่ะ แค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วค่อยไปใส่ไข่แดงกัน อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะค่ะ ตอนนี้ผงโกโก้แล้วก็น้ำตาลเนี่ยของเราละลายแล้ว แค่นี้เอง แค่พออุ่นๆพอนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่แดงลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เออ แนนลืมบอกไปว่าก่อนทำทุกอย่างเนี่ย เราควรจะวอร์มเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อเวลาเราเอาเข้าอบเนี่ย อุณหภูมิมันจะได้คงที่ โอเค ตอนนี้แนนก็วอร์มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คนให้ไข่เข้ากับตัวน้ำมันแค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเราก็จะหยอดลงพิมพ์กันค่ะ เลย หยอดลงไปไม่ต้องเต็มมากนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนอบเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาหน่อยนึง เอาแค่แบบเหลือที่ไว้หน่อย สักสามส่วนสี่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแนนขอไปหยอดให้เสร็จให้หมดก่อนแล้วเอาเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็หยอดใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าที่เตาอบกันที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วก็อบประมาณ สามสิบ นาที แต่ถ้าของใครรู้สึกว่ามันยังไม่สุกเนี่ย ก็อบต่อได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่เอาเข้าเตาอบเลย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ egg tart โกโก้ อันนี้แนนก็เอาออกมาจากพิมพ์แล้วจะเป็นอย่างนี้หน้าตา สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ